เจ้ามารับไปที่ข้าเถอะ
และของทั้ง 10 ชิ้นนี้เนี่ย อยู่กับผมแล้ว สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ผมเนี่ยได้รับของนะ และท่านเนี่ยจะให้ของผมวันนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยกำลังรออยู่นะ แต่ผมจะบอกอีกอย่างว่า ผมน่าจะกลับไปถึงเนี่ยอีก 2-3 วันนะ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรอผมก่อน ผมอาจจะถึงช้า เพราะว่าผมเนี่ยจะต้องรอรับของจากท่านด้วย วันนี้ และแล้วผมเนี่ยเดินทางกลับเนี่ยไม่ได้ใกล้ๆนะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจ เพราะว่าผมเนี่ยก็อยากจะกลับถึงให้เร็วที่สุดนะ แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆครับ ผมก็ทำได้แค่รีบเดินนะ เอ้ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปรับที่ท่านแล้ว เพราะว่าวันนี้ผม เดี๋ยวสักพักเนี่ยผมไปรับที่ท่านแล้วเนี่ย ผมจะได้กลับเลยนะครับ ก็ประมาณ 2-3 วันเนี่ย ผมน่าจะถึงบ้าน จะไม่ถึงเลยในวันนี้นะ ผมเข้าใจนะ บางคนเนี่ยรีบ แต่ว่าผมเนี่ยก็พยายามที่สุดแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะ ของถึงมือแน่ทุกคนครับ ช้องหมูเนี่ย เป็นขนของหมูเลยนะ เป็นขนของเขี้ยวหมูตันครับ และอีกอย่างนะ เอ็นคูเนี่ยผมให้ ผมแถมไปเนี่ย หนึ่งชิ้นต่อคนเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่าสั่งมาหลายชิ้นแล้วได้หลายชิ้นนะ ผมแถมไปให้หนึ่งชิ้นต่อคนครับ เข้าใจกันให้ทั่วถึงนะครับ เอาล่ะ ผมจะไปหาท่านเทพารักษ์สักก่อนนะ
เอาล่ะ ก็ถึงเวลาแล้วที่เจ้าเนี่ยจะต้องนำของกลับไป แต่ว่า เจ้าเนี่ยจะต้องคำนึงถึงของที่นำกลับไปด้วย ข้ามั่นใจว่าเจ้าเนี่ยนำกลับไปถึงแน่ เพราะทั้ง10ชิ้นนี้เนี่ย มันมีพรคุ้มครองจากข้าอยู่ แม้มีอันตรายระหว่างทางเนี่ย เจ้าจะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นไปได้ วันนี้เนี่ยข้าไม่อยากให้เจ้าเนี่ยกลับ เดินทางโดยที่มืด ข้าจึงเร่งรีบให้เจ้าเนี่ยรีบรับไป เพราะว่า ถ้ามืดแล้วเนี่ยมันจะเดินทางลำบากเจ้า เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงกังวลหรือว่า กลัวในอันตรายในที่มืดหรอก อักขระที่ข้าได้ลงไว้ทั้ง10ชิ้นนี้เนี่ย ข้ามั่นใจว่าจะทำให้เจ้าเนี่ยกลับ ยังที่อยู่ของเจ้าเนี่ยได้อย่างปลอดภัย และก่อนที่เจ้าจะกลับไปเนี่ย ข้าอยากให้มั่นใจว่า ของทั้ง10ชิ้นนี้เนี่ยข้าให้เจ้าเข้าไป หลังจากที่เจ้ากลับไปแล้วเนี่ย อีก 5-6 วันเจ้าเนี่ยจะต้องเดินทางมาหาข้าอีกครั้ง แต่ข้าเนี่ยจะยังไม่บอกว่าเป็นเรื่องอะไร ที่ข้าให้ทั้ง10ชิ้นเนี่ย เพราะว่า ข้าไม่อยากให้เขี้ยวหมูตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย เกิดการน้อยใจ หรือว่าเกิดการ ที่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเหมือน ดังชิ้นอื่น ข้าจึงให้เจ้าเนี่ยนำไปให้กับเขี้ยวหมูทุกชิ้น ให้ครบ จะได้เป็น สิ่งที่ดีให้กับพวกเจ้าด้วย เพราะกลัวว่าพวกหมูเนี่ยอาจจะหนีพวกเจ้ามา ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าไม่นำกลับไปให้ด้วย สมัยที่แต่ก่อนที่พวกหมูยังมีชีวิตอยู่ ข้าเนี่ยก็ดูแลพวกมันอย่างดี และขนนี้เนี่ยจะเป็นมาจากตัวของพวกมันเอง ส่วนเขี้ยวก็มาจากพวกมัน วิญญาณของพวกมันเนี่ยได้อาศัยอยู่กับของทั้งสองชิ้นนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าของพวกนี้เนี่ยไปอยู่กับเขี้ยวหมูทั้ง 10 เหมือนกันเนี่ย ข้าว่ามันคงจะดีมาก และข้าเนี่ยได้คาดการณ์ไว้แล้วว่าเจ้าเนี่ยจะเดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน ใช้เวลาเพียง 3 วัน ข้ามั่นใจเลยว่าอุปสรรคเนี่ยจะไม่เกิดกับเจ้าแน่ ถ้าเกิดว่าของทั้ง 10 ชิ้นนี้เนี่ยยังอยู่กับเจ้าในระหว่างทางกลับ ก่อนที่พวกมันเนี่ยจะแยกย้ายไปหาเขี้ยวทั้ง 10 ของพวกมัน พุทธคุณเนี่ยข้าจะไม่พูดให้มากหรอก เพราะว่ามันเหมือนกับเขี้ยวหมู มันแค่นำไปเสริมพุทธคุณของเขี้ยวหมูให้แข็งกล้าขึ้น ข้าจะรีบให้เจ้าเนี่ยนำกลับไปได้แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีคนต่างถิ่นแถวนี้เนี่ยเดินเข้ามาตัดไม้อีกแล้ว ซึ่งข้าเนี่ยเห็นได้บ่อยมาก แต่ว่าข้าไม่อยากจะทำลายธรรมชาติที่โลกกำหนดไว้ เจ้ามารับไปที่ข้าเถอะ จับไว้อย่างดีเพราะว่าข้าพเจ้าเนี่ยเดินทางไปได้แล้ว ก่อนที่อาทิตย์เนี่ยจะตกดินอีกครั้ง
และของทั้ง 10 ชิ้นนี้เนี่ย อยู่กับผมแล้ว ในระหว่างที่ผมเนี่ย นั่งรอให้ท่านเนี่ยให้ผมเนี่ย ผมบอกนะว่าวันนี้เนี่ยผมแทบไม่พูดอะไรเลยนะ ท่านเนี่ยบอกว่าวันนี้ ห้ามพูดแม้แต่คำเดียว ท่านเนี่ยจะกล่าวให้นะว่า เป็นยังไงบ้าง ผมก็พยายามไม่ส่งเสียงแม้แต่นิดเดียวนะครับ และทั้ง 10 ชิ้นนี้เนี่ยอยู่กับผมแล้ว มีอักขระทุกชิ้นนะ นี่ขนเนี่ยมันจะสีขาวๆ นะ เหมือนหมูเผือกอะไรอย่างงี้นะ ราคาเนี่ยทุกคนคงจะรู้แล้วว่าเท่ากับเขี้ยวหมูตัน เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะกลับไปเนี่ย อีกประมาณ 3 วันน่าจะถึงนะ อยากให้ทุกคนเนี่ยรอนะ ตั้งใจรอผมเอาไว้ เพราะว่าผมก็พยายามที่สุดแล้ว อันนี้ครบ 10 ชิ้นแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับครับ ผมคงจะต้องเดินไปข้ามฝั่งนู้นนะ